แล้วคุณผู้ชมครับก่อนไปชมคลิปกันผมมีเว็บดีๆมานำเสนอครับผมคุณผู้ชมนั่นก็คือเว็บ MUMGAME-CHOP ครับผม ไม่ว่าจะเป็นในด้านบริการของบัตรเติมเงินเกมสุ่มของรางวัลเติมเกมออนไลน์เติมเงินมือถือ ID เกมออนไลน์และ item code ต่างๆเว็บ MUMGAME-CHOP ครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลของเว็บ MUMGAME-CHOP นะครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเรากดมาที่สมัครสมาชิกเลยนะครับผม ไม่ต้องกรอกอะไรให้เสียเวลาครับกดสมัครผ่าน Facebook ไปเลยครับผมนี่ครับหลังจากเราสมัครผ่าน Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเติมเครดิตนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มของรางวัลครับเราก็กดมาที่เติมเงินเลยครับผมแจ้งโอนผ่าน True Wallet หลังจากที่เราเข้ามาแจ้งโอนผ่าน True Wallet เราก็เติมเงินเข้าเบอร์นี้เลยครับผมของอิทธิพลม่วงอิ่มนะครับหลังจากนั้นเราก็นำเลขอ้างอิงของ Wallet ที่เราเติมไปมาใส่ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเลยนี่ครับหลังจากเราโอนตัง Wallet เสร็จแล้วเราก็นำเลขที่อ้างอิงมาใส่เลยนะครับเราก็กดยืนยันการทำรายการครับผม หลังจากที่เราเติมเครดิตเรียบร้อยแล้วเราก็กดมาที่สุ่มของรางวัลเลยนะครับผมนี่ครับก็จะมีเกมสุ่มของรางวัลให้เลือกต่างๆมากมายเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นโยกสล็อต Garena วิธีการเล่นก็ด้านล่างเลยนะครับผมสุ่มรางวัลครั้งละ10เครดิตครับผมเริ่มกันเลยครับ ปรับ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  มาดูที่ว่าจะออกดีหรือเปล่า นิดเดียว ครั้งที่2มา ปรับปรับ เฮ้ย2ครั้งแตกเลยครับ750เชลครับ มาปึ๊บ ได้เครดิตครับ มาแตกไหม เฮ้ย เว็บนี้สุ่มออกง่ายมากเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย750เชล2รอบแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราสุ่มของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดมาที่ดูของรางวัลเลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นของรางวัลที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวผมจะเติมให้ทุกคนดูเลยนะครับตอนนี้เพชรผมมีที่ 2,050 เพชรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเติมให้ดูเลยนะครับนี่นะครับเราก็ก๊อปรหัสบัตรไปเติมเลยนะครับผม นี่ครับคุณผู้ชมเพชรก็เข้าของเรานะเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมให้หมดแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมผมก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพชรก็เข้า ID ผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครดิตที่เหลือเราก็สามารถนำไปเติมเพชรได้เลยนะครับเราก็กดมาที่เติมเกมออนไลน์ครับผม แล้วเราก็เลือกเกมที่เราจะเติมเลยครับแล้วก็ใส่ UID ของเกมเราไปครับกดเข้าสู่ระบบครับแล้วเราก็เลือกซื้อ diamond ตามเครดิตที่เรามีเลยครับผมนี่ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้เขาแจกดีแจกจริงครับผมคุณผู้ชมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเว็บ MUMGAME-CHOP ครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่ผม Wine 1133เหมือนเดิมนะครับนะกลับมาอีกครั้งกับฉากเกรียนๆฮาๆของฟรีฟายนะครับคุณผู้ชม EP นี้เป็น EP ที่52แล้วครับผม เราเดินทางมาถึง EP ที่ 52 แล้วนะครับคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปชมคลิปกัน ผมขออะไรคุณผู้ชมสักอย่างได้ไหมครับ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์ แล้วก็1ติดตามนะครับคุณผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ไปลุยกันเลยครับผม มาที่คลิปแรกเลยนะครับ เปิดมาที่ด่านทะเลทรายนะ คืออะไรเอ่ย คืออะไร เฮ้ย บั๊กเหรอ แถวไหนเอ่ยเนี่ย <laughs> อยู่แถวไหน อยู่แถวไหน <laughs> จะไปลองดู <laughs> เฮ้ย เข้ามาได้จริงๆเหรอ อุ้ย ข้างในเป็นเหมือนทะเลทรายจริงๆด้วย เฮ้ย ไม่ตายด้วย อยู่ข้างใต้ ต้องลองแล้ว ต้องลองและแรง <laughs> สรรหามาทำนะ คลิปต่อไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้ย <laughs> นี่ เอาไข่ใส่ปัด เอ้ย โอ้โห ทำยังไงก็หัวแตกอะครับ ถ้าคนเขาเล่นเก่งเล่นยังไงก็หัวแตกนะ ระวังกันด้วยนะครับ อะไรเอ่ย อ้าวพ่อ โอ้โห กัดเลย พ่อพาหมาตัวไหนมาเนี่ยกัดเลย โอ้โห อย่าหาทำนะ เฮ้ย เอาว่ะ
Mau lari kemana kau, weh?
เวอร์ชันการ์ตูนก็มาว่ะทุกคน ใครเป็นคนตัดต่อวะเนี่ย
Hahaha, aman ya, nggak kena, wah, nggak kena.
เอาเรื่อง ว่ะ
Hahaha.
หนีได้แล้ว ไม่ได้กินพี่หรอก
Mau lari kemana kau, ah?
คิดจะ หนีแล้วบักคำ น้อยๆจะไปไหนพี่มีดับเบิล
Makan dulu nih ya, saya nah.
เล็ง เล็งอยู่ เล็งอยู่ ล่วงไม่ล่วง ครับ
Hah, lari kemana wih kemauan wih ya?
มึงจะไปใส่บักคำน้อยๆ
Mau lari kemana kau wih?
<laughs> คิดจะหนีเหรอบักคำน้อย เล็ง เอา
Woi Buyung, diam kenapa kau? Ah,
นี่คือความจริง เลยครับคุณผู้ชม
ganggu orang nembak aja.
<laughs> เวลาผมเอาสัตว์เลี้ยงไปนี่บอกเลยว่า
Tembak nanti kau.
<laughs> นกมันก็บินกวนอย่างนี้แหละ อีสานวันละคำ
สอนเขาพูดอีสานหน่อย
เอาคำว่าไรอะ
อะไรก็ได้ ง่าย ๆ ก่อน
อีผู้ฮ้าย
แปลว่าอะไรอะ
อีผู้ให้
แปลว่าคนใจร้าย
แล้วคนใจร้าย
อ๋อ บีมเล่นไหม เชิญหนูไม่ค่อยจะเข้าเลยอะ
เล่นก่อนเลยหนูติดตี้อยู่
โอ๊ะ อีกและ
ติตี้อยู่
อีผู้ฮ้าย
อีผู้ให้ <laughs> ไม่ใช่นะ อีผู้ให้นี่แปลว่าขี้เหร่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่คนใจร้ายนะ คนละเรื่องแล้ว อะไรเนี่ย แมวน้ำเสียชีวิตเหรอทุกคน ไม่ใช่ <laughs> นอนกวน <laughs> โอ้ ไอ้นี่ฮาจริงทุกคน100ไลค์ part 2เฮ้ย เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ใหม่ฟรีไฟเหรอเนี่ย ไปไหมจ้าน้องสาวเฮ้ย หุ่นน้องช่างเซ็กซี่เหลือเกิน ไปกับพี่ไหมจ๊ะ ถ้าไปขึ้นรถเลยจ้า นี่พี่เฟี้ยวนะ เดี๋ยวพี่พาแว้น ไปไหมจ๊ะ โอ้เกลียดหน้าดำมากเลย ดูหน้าดำ <laughs> ไปไหมจ๊ะน้องสาว no no ไม่ไปจ้ะ ไม่ขี่มอไซค์จ้ะ ขำด้วย ขำรถพี่เหรอน้อง ทำไมน้องเป็นคนอย่างนี้ เอ้ย ไม่ให้เกียรติพี่เลยเอ้ย เสียใจเอ้ย เสียใจไปแล้ว ยังไงต่อ อาดัมเราเสียใจป๊าบอ๋ออาดัมบอกนี่ อ๋อเขาบอกถ้าถึง100อะไรจะมี part 2นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตาม part 2ด้วยกันนะ ไม่รู้จะมา EP ไหนนะ มาที่คลิปต่อไปเลยครับคุณผู้ชม ช่วงนี้มีอะไรแปลกๆของด่านทะเลทรายเยอะเว้ย นี่ไง ว่าแล้ว นี่ไง ป๊าบเสียชีวิตไหม เสียชีวิตว่าแล้ว
¿Pero qué ha pasado?
<laughs> ไอ้พวกที่จะทำบั๊กก็ระวังดีๆนะโดดลงไป <laughs> อย่าคิดว่าไปเก็บแต้มนะ แต้มลบนะครับ <laughs> เฮ้ย มอเตอร์ไซค์มาใหม่เยอะเลยคุณผู้ชม ตัดต่อว่า <laughs> จะวาร์ปมายิงเขาแล้วเขาเล็ง AW อยู่นะ เต็มกระบาลเลยนะ <laughs> คลิปนี้คืออะไรเอ่ย โอ้โห ชัดเจน ชัดเจน <laughs> ชัดเจนเลยคุณผู้ชม เล็งสไนอย่างโอ้เล็งปืนอย่างเงี้ย โปรชัดๆวาร์ปมาด้วย ดูจากภาพคงไม่ต้องสืบว่าคุณผู้ชมว่าอะไรนะ ดูจากวิถีกระสุนแล้ว โอ้โห นี่ไง เปิดวาร์ปโอ้โห ยังไง ถ้าเปิดนี่คือวาร์ปนะ เกรียนเกิน ทำไมเวลาผู้หญิงเข้าห้องมาแล้วถึงกดออก คืออะไร
เฮ้ยอ้ายเป็นหยังผู้สาวยามกดเข้าตี้มาแล้วเขาเจ้าคือมักออกวะ
ทำไมเขาถึงชอบออก
เอ้าก็ญ้อนเสียงเราบ่หล่อคือเขานั่นเดะ แต่เรื่องหน้าตาเราอาจสิกินขาดอยู่เดะ
เออ
ว่าบ่
โอ้บ่ไหวเลย
<laughs>
แจ๋ว
แจ๋ว <laughs> หน้าตาอาจจะกินขาดนะ <laughs>
เฮ้ยอ้าย
เคยไหม ดังคลิปเดียว
ชุบกูดิเด็กเหี้ย
เออ <laughs>
ชุบหน่อยค่ะ
<laughs> ชุบหน่อยค่ะนี่รีบขับรถเลยนะ ไปขึ้นแรงเหรอ Heroic Heroic เหลือโอ้โห Grandmaster อ๋อ <laughs> นอนฝันว่าได้ขึ้น Grandmaster นะ <laughs> ต้องเล่นหนักขนาดไหนเนี่ย ถึงจะได้ฝันขนาดเนี้ย ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยคืออะไร อ๋อ หนุ่มๆแย่งกันชุบ หนุ่มๆแย่งกันชุบ ต้องลอง ต้องลอง เขาบอกต้องลองบ้าง หนุ่มๆจะแย่งกันชุบไหม มาเป็นตี้ ปาบ <laughs> อ๋อไม่หล่อเหมือนในคลิปเหรอ <laughs> มีแต่คนดำๆ <laughs> นี่คืออะไร
I don't know what to think.
เฮ้ย
Happy. We're gonna go the other way. Is that perfect? It's just
อย่าบอก อุ้ย
I don't know what to think.
โอ้ ตกใจหมดนะ โอ้ย คืออะไรเอ่ย อะไรคือเกิน หนึ่งศพ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย สองศพ สามศพ เชดโด หัวล้วนๆ หัวเน้นๆ เฮ้ย skin ปืนใหม่คุณผู้ชม โอ้โห เอาเรื่อง ขับแบบนี้ฆ่ากูเถอะ คืออะไรฮะ โอ้ โอ้โห เป็นผมก็ไม่ขึ้นด้วยอ่ะจริงๆ <laughs> เป็นผมไม่ขึ้นอ่ะโดดลงรถเลยเนี่ย โอ้โห เกินอย่างนี้เกิน โอ้ โอ้ ทั้งหลังนี้นั่งร้องไห้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ดูโค้งนี่ โอ้ย หลุดโค้งไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย ยังไง โอ้ย โอ้ โหเป็นผมนี่หัวใจจะวายอะเนี่ย <laughs> โอ้โห เกินไป คนขับก็เก่งเกิน มาที่คลิปต่อไปเลยครับ
Gente que no sabían que si iban con una persona en una moto, él se tira y te deja caer, atravesarás el suelo inmediatamente. No sé si este truco o bug sea ilegal, así que mucho cuidado.
มาแล้ว
Un saludo.
มาแล้ว ช่วงนี้บั๊กตกดินทำไมเยอะจัง เอ้า เฮ้ย ไม่ตายเฉย ขับรถไปต่อได้เฉย อะไรเอ่ย แตงโม เสียบไม้จิ้มฟันเข้าไป เฉียบ เห็นแล้วอยากกินแตงโมเลยนะครับ น่าจะเป็นบาเลียนะคุณผู้ชม ดูแล้ว <laughs> บาเลียหรือเปล่าผมยังงงเลย ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ยังไง
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
จุกอยู่จุกอยู่
นะโม
นี่ สเต็ปปาระเบิดดักไว้บ่ อ้าว ชิบหายแล้ว <laughs> โดดลงไประเบิดตัวเอง <laughs> โอ้ย
โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
<laughs> ไอเราก็นึกว่าจะปาระเบิดใส่แล้วเขาวิ่งมาชนนะ จะโชว์สเต็ปนะ <laughs> ที่ไหนได้นะ โดนระเบิดตัวเองนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมสำหรับฉากเกรียนๆฮาๆของ ฟรีฟาย ครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna.